โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ผมช่างฤทธิ์นะครับ วันนี้อยู่กับผมกับตัวMacBook Air ตัวนี้จะเป็นโมเดล A1465 นะครับ ก็เครื่องลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่ามีตัว IC บน เมนบอร์ดช็อตอยู่นะครับทำให้ไฟไม่สามารถเข้าไป turn on เครื่องได้นะครับ มีกระแสไฟเข้าแต่ว่าไม่สามารถเปิดเครื่องได้ พัดลมหมุนและตัดดับนะครับผม ในส่วนนี้ผมจะมาสรุปอาการย่อๆสั้นๆให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลายไฟชุด CPU นะครับ ตัว V-Core CPU มีตัว R ที่ค่ายืดและค่าเพี้ยนอยู่นะครับทำให้ไฟไม่สามารถสั่งการเปิดได้นะครับ และมีตัว R ไหม้ หลายตัวอยู่ครับผม ตัวนี้ผมก็ทำการจับเปลี่ยนตัว V-Core CPU เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับผม ก็คีย์บอร์ดสามารถใช้งานได้ทุกปุ่มเลยครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาเกี่ยวกับ MacBook อาการประมาณนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือ Line @Official นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ จะมีทีมงานคอยตอบให้คำปรึกษาอยู่ครับผม ก็ตอนนี้ Smile IT Service มีทั้งหมด 8 สาขาแล้วนะครับ ยังไงช่างฤทธิ์ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ